ข้อ 4 นะครับ ได้ไปซื้อนะครับ 17,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ closing inventory ก็คือไปซื้อสินค้ามา on account ก็คือไปซื้อแล้วยังไม่จ่ายเงินนะครับ จึงมีเจ้าหนี้เกิดขึ้นนะครับ from the Combo Company ก็คือไปซื้อจากบริษัท Combo เนี่ยครับ และบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual นะครับ ให้เราถือว่าเราเป็นผู้ซื้อนะครับ และบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual ดังนั้นเมื่อเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual เราก็จะต้องเดบิตด้วย inventory บันทึกเป็นสินค้าด้วยมูลค่า 17,000 ดอลลาร์นะครับ ซื้อแล้วยังไม่จ่ายเงินนะครับ ก็มีบัญชีเจ้าหนี้การค้าเรียกว่า account payable 17,000 ดอลลาร์ครับ